สวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออุมาพร อินทนาคมนะคะ ชื่อเล่นของคุณครูมีชื่อว่าคุณครูลูกตาลค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จะมีกิจกรรมมาทดลองให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่า น้ำเป็นตัวทำละลายค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกิจกรรมนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง แก้ว สอง ช้อน สาม น้ำเปล่า สี่ น้ำตาลทราย ห้า น้ำตาลก้อน หก พู่กัน เจ็ด กระดาษสีดำ แปด เกลือ เก้า แป้งมัน สิบ ทราย สิบเอ็ด ลูกปัด สิบสอง เม็ดโฟม สิบสาม สีน้ำค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการทดลองกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสังเกตดูว่ามีสารชนิดไหนที่สามารถละลายได้และละลายไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทดลองน้ำตาลละลายในน้ำก่อนนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนค่ะค่ะ เราจะสังเกตได้นะคะว่าน้ำตาลสามารถละลายในน้ำได้นะคะ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วคนค่ะ สังเกตดูนะคะ ว่าเกลือสามารถละลายในน้ำได้หรือไม่นะคะ เกลือสามารถละลายในน้ำได้ค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ ลองใส่อีกหนึ่งช้อนนะคะ แล้วคนค่ะเกลือก็ยังสามารถละละลายในน้ำได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาลองน้ำตาลก้อนนะคะ สักสามก้อนก็ได้ค่ะ คนค่ะ จะสังเกตดูได้นะคะว่าน้ำตาลก้อนสามารถละลายในน้ำได้นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าน้ำตาลทรายนะคะ ละลายแล้วนะคะ ก็จะเหลือก้อนเล็กๆ ค่อยๆละลายค่ะ น้ำตาลก้อนนะคะ ละลายในน้ำได้นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะละลายช้านะคะ ละลายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแป้งมันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำนะคะ ใส่ไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ คนเลยค่ะ แป้งมันนะคะ สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ละลายเร็วด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สีค่ะ เรามาดูนะคะว่าของเหลวอย่างสีเนี่ยสามารถ ละลายในน้ำ ได้ไหมนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วคนนะคะ สีสามารถละลายในน้ำได้นะคะ ต่อไปนะคะ เกลือ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ทรายนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วลองคนดูนะคะ นะคะ อันนี้จะเห็นชัดนะคะว่าทรายไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็คือเอ่อทรายไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ บังเอิญบางช่วงบางตอนคุณครูได้ทำคลิปช่วงหนึ่งได้หายไป วันนี้ครูก็จะมาอัดคลิปต่อใหม่จากเมื่อวานนะคะ ก็จะถึงช่วงที่ทรายนะคะมาใส่ในน้ำนะคะ ผลปรากฏว่าทรายไม่สามารถละลายในน้ำนะคะ จะตก ตะกอนนะคะ อยู่ที่ก้นแก้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเอาเม็ดโฟมนะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ สักสองช้อนนะคะ แล้วก็คนค่ะ นะคะ คนไปนานๆเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้ชัวร์นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นคะ โฟมไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ แถมยังลอยตัวอยู่บนเหนือน้ำด้วยนะคะ นะคะ ต่อไปวัตถุอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง หรือวัตถุอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกปัดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ คนค่ะ เห็นไหมคะ จะสังเกตได้เดี๋ยวนั้นเลยนะคะว่าลูกปัดไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะ แถมยังลอยตัวอยู่บนเหนือน้ำกับเม็ดโฟมด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ สารที่เราได้ละลายไปในน้ำอย่างเกลือนะคะ เราสามารถนำกลับคืนมาใหม่ได้หรือไม่นะคะ เราก็จะใช้วิธีการโดยเอาพู่กันนะคะ จุ่มลงไปในน้ำเกลือนะคะ แล้วก็วาดลงไปในกระดาษสีดำอันนี้นะคะ จากคลิปเมื่อวานนะคะ อย่างที่บอกไปคุณครูได้อัดคลิปไปแล้ว แล้วครูก็ได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะ ว่าเออการที่เราเอาพู่กันจุ่มลงไปน้ำเกลือแล้ววาดลงไปในกระดาษสีดำนะคะ ผลปรากฏนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เกลือที่ละลายอยู่ในน้ำแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งเมื่อน้ำระเหยไปนะคะ หลังจากที่น้ำระเหยไปนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะว่าเอ่อเกลือเหล่านั้นนะคะ จะตกผลึกนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ สำหรับการทดลองนะคะ คุณครูก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ